สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศจะมาชวนเพื่อนทำน้ำแตงโม มะนาว น้ำผึ้งปั่น นะคะ แตงโมนั้นเป็นผลไม้ที่เหมาะกับบุคคลที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะเขามีน้ำตาลต่ำ แคลอรี่ต่ำนะคะ รวมทั้งป้องกันการ สะสมของไขมันในเส้นเลือด นะคะ สำหรับมะนาว นะคะ ก็ยังจะช่วยในเรื่องของ ลดความดันโลหิต นะคะ มีวิตามินซีสูง นะคะ ช่วยในเรื่องของบรรเทาการปวดศีรษะได้ แก้วิงเวียนอาเจียน นะคะ รวมทั้งช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เรามาทำน้ำแตงโมทานกัน ดีกว่า นะคะ เพื่อนคะ เราจะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาเม็ดออก นะคะ เม็ดแตงโมเราออก เพื่อนคะ ในเมื่อเราทำแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเมล็ดออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมมะนาวประมาณหนึ่งซีกนะคะ เติมน้ำผึ้ง นะเพื่อน เติมเกลือประมาณ ปลายช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะเพื่อนนะ นะคะ อันนี้คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง หลังจากเราเติมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เราจะเติมน้ำแข็งน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราปั่น แตงโมเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เราก็จะมาใส่แก้ว นะคะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อย เพื่อนคะ น้ำแตงโม มะนาว น้ำผึ้งของเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากเลยค่ะเพื่อน สีสันสวยงาม พร้อมทั้งรสชาติดีมากค่ะ นะคะ ดีกว่าเราใช้เนื้อแตงโมเพียวๆ กับ น้ำเชื่อม กับเกลือเท่านั้นนะคะ ในเมื่อเราเติมน้ำมะนาวเข้าไปเนี่ย ความสดชื่นจะเพิ่มขึ้น เพื่อนๆลองทำทานนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับน้ำสุขภาพของเราอีกหลากหลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ